สวัสดีนะครับผม สวัสดี แม่แม่ที่รักช้างทุกท่านนะครับผม หลังจากที่ขึ้นจากน้ำมาแล้วนะครับผม เราก็มาต่อด้วยการ กินหญ้านะครับบุฟเฟ่ แถวป่ามันนะครับผมได้โถต้นไม้ไปด้วยกินไปด้วยนะครับผม ป่ามันสำปะหลังล้อมรอบนะครับ เข้ามาถึงนี่สิ้นสุดนะครับทางตันแล้วนะครับผม กิน ปีนี้ไม่มีหญ้าฆ่าหญ้านะครับผมบริเวณนี้เพราะว่าเจ้าของไม่ไม่ได้ฉีดหญ้าเลยนะครับของ ปู่เด็กชายพาเข็มนะครับผมไม่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ ต้องเอารุ่นด้วยธรรมชาติ <laughs> ถากอย่างเดียวนะครับ อ้าวกินไปถูไปครับผม อืม อากาศก็เย็นสบายดีวันนี้นะครับ ครึมๆแต่ก็ไม่ตกนะครับ โอ้ยจะถอยไปนะครับแต่ เหยียบมันเขานะ โอ้ย ไอ้ถูแล้วความมันก็บังเกิดแล้วครับผม มันมันมัน อะถูถูถู ถูถูถู อืมอืม หาเด็ดดึงหัวแต่หัวมัน ดมหาแต่หัวมันเด้อ เย้ ปะ เขาปลูกได้ไหนไปเหยียบของเขาถิ่มเลย อืม ถู โอ้ยดินคือลมเลย ดินลมนะฝนตก ตลอดถอยถอยถอย อุ้ยยะอุ้ยยะ เหยียบต้นมันเขาคักแท้ บริเวณต้นไม้เนาะโอ้ไปถูต้นนู้น ต้นนู้นมีมดแดง เอาเอาถึงขั้นนั่งเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอเอา ถอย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  ถอยนั่น ปะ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  โอ้ช่างเนี่ย ไปหาดึงต้นมันเขาจะได้เหรอฮะ เละดูนะน้ำออกเลยลมเลยเนี่ย โอ้ เว้ย ว่าจะธรรมดาผลลุ่มลึก เบ้มา มานี่ มา มา มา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  มา มาโอ้ยนอ แม่คุณเอ้ยมาอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ มา เอาเอา โอ้ย มาเอานู่นงานนั่นเป็น เออไป มากินดึงหญ้าเหนียวดีเหนียว นี่นี่ไหมหญ้านี่ไหม กินหาเลาะแต่ดึงต้นมัน มันจะใจเรื่องบ่ อืมถูจน ขาวหมดเลย ถลอกปอกเปรก กินไปเอิญ ห้ามดึงต้นมันเด้อ บอกไว้ก่อน กินไปกินไป กินดีก็อยู่นานนะอยู่ได้ทั้งวันนะ แต่กินเล่นยืนเฉยๆนะพาเข้าบ้านเลยนะ เสียเวลา เออคือมาได้ต้องตั้งใจกินด้วย กินไปกินไป ยืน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 พักขาหลังดู นานๆได้ออกมาที่เอา เอาเลย เอาเลย กินเลย เด็ดเลย เอาแบบ ชอบชอบอะไรชอบชอบ หันไปทางไหนอีก นั่นสลัด หลังจากขึ้นจากน้ำมาก็มาหากินหญ้าต่อสักพัก เที่ยงเราจะเข้าบ้านกันนะครับผม ครับขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม